สวัสดีจ้า โทรหาพี่โอ๊ตเนี่ยแต่กล้องไม่ยอมบอกว่าไปไหนอ่ะ ฟังไหมเดี๋ยวจะเปิดสปีก จะรับไหมก่อน ดูรูปไลน์ เอ้ย ฮัลโหล ถึงยัง ข้างบนข้างบนไหนอะ อะไรนะ ชั้นสองแล้วร้านไหนมันมีร้านเดียวเหรอ เจมอยู่ตรง ขึ้นไปชั้นสองใช่ไหม ขึ้นบันไดเลื่อนขวามือโอเคโอเค โอเคโอเคเดี๋ยวขึ้นไป เจมน่าจะไปกินข้าวนะเจมว่าเจมไม่รู้อะไรเลยวันเนี้ย แต่ว่าพี่ทีมงานเขาบอกว่าวันนี้เราจะ ต้องทำบางสิ่งแต่ว่ายังไม่รู้คืออะไร ปกติพี่โอเขาจะต้องแบบช้าสุดเลย จริงๆ กำลังดูตัวมอนิเตอร์ อ๋อเราเห็นแล้ว นั่งหน้ามืดอยู่ในร้านนะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกัน สวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับกินอะไรมายัง
สวัสดีจ้า ยัง
มา ทีนี้เลยพิซซ่าไปเลย
เจะมานั่งไหนมานั่งไหน
กินอะไรอ่ะ
คือทุกคนจะมองกล้องไหนดีเอากล้องนี้ก่อนคือตอนนี้อาจจะฟังดูน่าไม่น่าเชื่อแต่เจมกำลังกินคลีน คุมน้ำหนักอยู่
เพราะว่า
เพราะว่าเราอ้วนไงหน้าเราจะใหญ่ไงเราต้องดูแลตัวเองนะคะ
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเจก็จะกินสลัด โอเคต้องภาษาอื่นแล้วเลิกกัน
งานงานงานยื่นให้แล้วเมื่อกี้
เขาไปแล้ว ต้องลุกไปสั่งต้องลุกไปสั่ง
หรือไปสั่งอะไรหรอ
ต้องแบบนี้ไปเลย อะไรนี่เลย ทำไงอ่ะ
สั่งเลยเอา
ขนมปังแล้วกันนะเอาเป็นเนี่ยครับเบสติแต่เจมกำลังกินคลีน
หนึ่งแล้วก็เป็นไฟรายหนึ่ง
บนโต๊ะยังไม่พออีกเหรอ
ไม่พอ
คนผอมมาเนาะ ครับ
ไม่เอา
ไม่เอาเรามีน้ำยัง
น้ำ น้ำอีกหนึ่งเลยเจม
เอาเอาน้ำน้ำเปล่าเลย ไม่เอาครับ
ดูแลสุขภาพ
ใช่เป็นคนรักสุขภาพมีสุขภาพจะดีนะส่งผล อ๋อ เลี้ยงเลยเหรอ
เลี้ยง ด้วย
อันนี้ไปรอที่โต๊ะหรือรอรับ โอเคครับ
โอเค
ไปครับ เออ อ๋อเออใช่ตังทอนลืมตังทอน